ไปแลที่พังงากันบ้างในเรื่องของยาเสพติดนะคะ เขาบอกพิษโควิด สิบเก้า นี่แหละก็ทำให้คนตกงานกันเป็นจำนวนมาก ทางด้านของเชฟโรงแรมก็ได้ผันตัวมาเป็นพ่อค้ายาเสพติดนะคะ ตำรวจก็ทำการบุกรวบได้ของกลางพร้อมอาวุธปืนนี่แหละค่ะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ตำรวจภูธรตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะจับกุมตัวผู้ต้องหาก็คือนายชาคริตขวัญมิงหรือว่าปิ้งอายุยี่สิบเก้าปีก็เป็นอาชีพกุ๊กในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่บางสักนี่แหละค่ะปัจจุบันเนี่ยตนเองก็ตกงานนะคะเนื่องจากว่าโรงแรมปิดจากพิษของโควิด สิบเก้า พร้อมด้วยมีการจับไปจับได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน สี่พันหกสิบ เม็ดยาไอน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัมแล้วก็อาวุธปืนอีกสามกระบอกพร้อมกระสุนนะคะแล้วก็มีวัตถุระเบิดกันค่ะก็ว่าเป็นวัตถุระเบิดแบบประดิษฐ์เองก็เป็นพันผ้าเทปสีดำเอาไว้นะคะน้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัมหนึ่งก้อนพร้อมโดยโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิทัลอีกหนึ่งเครื่องค่ะ
ครับชุดสืบสวนเนี่ยเขาขยายผลนะครับผู้ต้องหาเนี่ยนะครับหน้าตามพรบอาวุธปืนทราบว่านายจ่าคริสเนี่ยนะมียาเสพติดและมีปืนกันนั่น
ค่ะ
จึงเอาบัตรปปสนี่แหละครับเข้ากระสอบบ้านพักหลังเล็กนะก็ได้จับนายชาคริสพร้อมยาบ้าเพียงหกสิบเม็ดนะครับแล้วก็ปืนลูกซองแล้วก็ยาเอ้ยนิดเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยขยายผลไปบ้านพักอีกหลังหนึ่งแล้วอ่านี่ได้ทีนี้ได้นัดเลยสี่พันเม็ดนะครับยาเอ้ยร้อยสิบร้อยสี่สิบสี่จุดห้าสี่กรัมและได้ปืนมาอีกสองโบกแล้วนะครับที่สำคัญได้ระเบิดทำเองหนึ่งหน่วยแล้วครับน้องแนน
ค่ะ
หนึ่งห่อนะระเบิดทำเป็นห่อเลยนะครับ
ค่ะ
นายชาคริตรับสารภาพว่าทางเม็ดเนี่ยเป็นของตนและและรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหานะครับนายชาคริตบอกเป็นเป็นกลุ่มขบวนการยาเสพติดรายเดียวกับผู้ค้าในหมู่บ้านผู้เตียวซึ่งมีเครือข่ายอยู่ที่อำเภอแขแขและก็ต่างพื้นที่จำนวนมากนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็จับกุมดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้งในเขตพื้นที่นี้นะ
ค่ะ
อันนี้จะมาอ้างกับตกงานและไปขายยามาได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต่อให้ว่าใครได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยเขาก็มีมาตรการช่วยเหลืออื่นๆท่านไม่ต้องไปทำพันนีเลยนะเออมันเป็นข้ออ้างเปล่าๆนะคะ
อืม ครับ